สวัสดีครับ บอสครับ พดุงเกียรติเกษรพรหม Sales Executive บริษัท Computer Peripheral and Supply ครับผม วันนี้ครับเราจะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัว CMK3 Series 2 ครับผมเป็นอีกหนึ่ง solution ใหม่ล่าสุดที่ทางบริษัทเราคิดค้นขึ้นมาครับผม เราจะมาดูว่ามีวิธีการใช้งานแบบไหน และมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ ครับ เรามาดูวิธีการทำงานของเครื่องกันนะครับ ตัวแรกครับ CMK3 ครับ ตัวนี้สามารถสแกนได้ทั้งฝ่ามือครับ แล้วก็ใบหน้าครับ ครับ ส่วนตัวเครื่องจ่ายเจลของเรานะครับ จะใช้ถ่านขนาดไซส์ C นะครับ ทั้งหมด 4 ก้อนครับผม เอามือผ่านเซ็นเซอร์ตรงนี้ครับ เครื่องจะจ่ายเจลให้อัตโนมัติครับ ครับ ส่วนตัวเสานะครับ ตรงนี้นิดนึงครับ ตัวนี้เราจะเจาะรูซ่อนสายให้ลูกค้านะครับ แล้วสายก็จะเดินลงมาข้างล่างนี้ครับ ข้างล่างนี้จะมีกล่องให้ครับ สามารถใส่ UPS เครื่องสำรองไฟได้ครับ หรือลูกค้าสะดวกที่จะต่อปลั๊กพ่วงและเสียบสายชาร์จทำได้เหมือนกันครับผม ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจในตัวสินค้านะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ หรือว่าจะทัก inbox เข้ามาได้ทาง LINE แอดหรือว่าทาง Facebook ได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ